องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานและถุงพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยที่หอประชุมโรงเรียนเสนาบดีอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวน 2,027 ชุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน มีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและนายอำเภอซึ่งเป็นพื้นที่ประสบอุทกภัยรับมอบเพื่อเชิญไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยต่อไป พร้อมกันนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยด้วยทรงติดตามสถานการณ์อุทกภัยและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนอย่างใกล้ชิด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดทำสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กที่จำเป็นตั้งแต่แรกเกิดถึง2 ปีอาทิตุ๊กตาผ้าห่มนมผง จากนั้นลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลหัวเวียงจำนวน3 ชุดพร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยไปกล่าวเป็นกำลังใจให้สามารถผ่านช่วงวิกฤตการณ์นี้ไปได้ด้วยดี โอกาสนี้องคมนตรีได้ร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ซึ่งปีนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเกิดสถานการณ์อุทกภัย3 ครั้งโดยครั้งล่าสุดตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคมถึงปัจจุบันส่งผลให้บ้านเรือนริมแม่น้ำได้รับผลกระทบน้ำล้นตลิ่งจำนวน 6 อำเภอ 88 ตำบล ได้แก่อำเภอเสนา อำเภอบางบาน อำเภอผักไห่ อำเภอบางไทร อำเภอพระนครศรีอยุธยา และอำเภอบางปะอิน รวม 21,893 ครัวเรือน ซึ่งจังหวัดได้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัย มอบหมายให้ส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามภารกิจ ติดตั้งเครื่องสูบน้ำ เตรียมศูนย์อพยพ ระบบเตือนภัย ช่วยเหลือประชาชนให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด องคมนตรีติดตามการดำเนินงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโงและศูนย์พัฒนาโครงการหลวงผาตั้งจังหวัดเชียงราย วันนี้พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานประชุมติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโงก่อตั้งปี 2522 เพื่อลดพื้นที่ปลูกฝิ่นอย่างถาวร ปลูกพืชที่สร้างรายได้หลัก พัฒนาคุณภาพชีวิตคนในพื้นที่ให้ดีขึ้น ตามพระบรมราโชบาย สืบสานรักษาและต่อยอดงานโครงการหลวง มีประชาชนในพื้นที่ส่งเสริม 1,397 ครัวเรือน 3,351 ราย การประชุมวันนี้มีหน่วยงานในพื้นที่เข้าร่วมประชุมเพื่อประสานความร่วมมือให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนในพื้นที่ อาทิการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ งานพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงที่ได้มาตรฐาน ส่งเสริมการรวมกลุ่มเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในชุมชน และการมีส่วนร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ระหว่างหน่วยงานและชุมชน ปีนี้มีการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ พัฒนาและส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกร 136 ราย สร้างรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนกว่า 22,700 บาท ส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจ 17 ชนิด และมีแผนส่งเสริมเกษตรกร ผู้เลี้ยงผึ้งโพรง ดอกเก๊กฮวย ดอกคาโมไมล์และพืชสมุนไพร เพื่อผลิตพืชสมุนไพรอบแห้ง ช่วงบ่ายเป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงผาตั้ง ตำบลปอ อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย จัดตั้งปี 2550 เพื่อพัฒนาชุมชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พึ่งพาตนเองได้ ฟื้นฟูและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รวมถึงพัฒนาศูนย์ให้มีระบบปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพ นำไปสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้บนพื้นที่สูง โอกาสนี้ตรวจเยี่ยมพื้นที่เตรียมก่อสร้างอาคารศูนย์การเรียนรู้ ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพการผลิตและสร้างเครือข่ายการผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพอาหารปลอดภัย ให้กับเกษตรกร คนในชุมชน นักเรียนนักศึกษาและผู้สนใจทั่วไป องคมนตรีได้เน้นย้ำการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวง2แห่ง ให้ดำเนินการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ ในการช่วยชาวเขา ช่วยชาวเรา ช่วยชาวโลก เพื่อสืบสานรักษาต่อยอดงานโครงการหลวง ให้เป็นต้นแบบการพัฒนาพื้นที่สูง ให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืน อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างสมดุล องคมนตรีติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี วันนี้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี รองประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริไปรับฟังและติดตามผลการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตามที่ราษฎรบ้านโนนอุดมขอพระราชทานความช่วยเหลือ จากนั้นลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน มีสำนักงานกปร.และกรมชลประทาน ร่วมกันดำเนินงานสนองพระราชดำริ เริ่มก่อสร้างปี 2566 คืบหน้า 88.22% คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2568 มีความจุเก็บกัก 7,150,000 ลูกบาศก์เมตร จะเป็นแหล่งเก็บกักน้ำอุปโภคบริโภคและช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรในฤดูฝน 4,000 ไร่ หน้าแล้ง 2,950 ไร่ นอกจากนี้สำนักงานกปร.ร่วมกับกรมป่าไม้สนองพระราชปณิธานดำเนินโครงการต่อยอดได้แก่โครงการฟื้นฟูและพัฒนาป่าไม้บริเวณพื้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงตอนบนในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่ากุดจับเนื้อที่ 475 ไร่เพื่อแก้ไขผลกระทบต่อระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมจึงต้องควบคุมดูแลฟื้นฟูสภาพป่าและสิ่งแวดล้อมให้กลับมาสมบูรณ์ดังเดิมมีแผนดำเนินงานระยะ 10 ปี ปี 2565 ถึง 2574 ช่วงบ่ายองคมนตรีฟังสรุปผลโครงการฝายห้วยป่าหวายพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอ องคมนตรีแจ้งให้ราษฎรตำบลกุดหมากไฟทราบถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับโครงการไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2568 ตามที่ราษฎรขอพระราชทานความช่วยเหลือ สำนักงานกปร.และกรมชลประทานได้ร่วมกันพิจารณาดำเนินการก่อสร้างปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินการเตรียมขอรับการสนับสนุนงบประมาณเมื่อแล้วเสร็จจะสามารถส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตรและน้ำอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎร 276 ครัวเรือน จากนั้นฟังสรุปผลการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำน้ำตก2ชั้นพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลโนนหวายอำเภอหนองวัวซอที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2563 ตามที่ราษฎรบ้านหนองเม็กพัฒนาขอพระราชทานความช่วยเหลือ สำนักงานกปร.และกรมชลประทานสนองพระราชดำริปัจจุบันอยู่ระหว่างการขอใช้พื้นที่และเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะเป็นแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้เพาะปลูกแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคและเลี้ยงสัตว์ให้แก่ราษฎร 240 ครัวเรือน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 แก่ผู้ประสบอุทกภัยและภัยแล้งจังหวัดบุรีรัมย์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 ของมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรและราษฎรในจังหวัดบุรีรัมย์ มีหม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานพิธีณศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอกระสังจำนวน 804,195 กิโลกรัมรวม 1,893 ราย ซึ่งประสบอุทกภัยและภัยแล้งในปี 2567 ครอบคลุมพื้นที่ 62 ตำบล 13 อำเภอ พื้นที่เสียหายกว่า 53,600 ไร่ มูลนิธิชัยพัฒนาได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดสุรินทร์ขึ้นปี 2556 เพื่อผลิตข้าวพันธุ์หอมมะลิ 105 เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทาน สำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ ปัจจุบันมีชุมชนที่เข้าร่วมโครงการใน 3 จังหวัด คือจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ และจังหวัดศรีสะเกษ ทุกกลุ่มจะต้องมีคณะกรรมการบริหารงาน เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ตั้งแต่คุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าว เตรียมแปลงนาจนถึงการเก็บเกี่ยว ซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาจะตรวจแปลงนาและตรวจสอบพันธุ์ข้าว นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ราษฎรผู้ประสบภัยพิบัติ เพื่อฟื้นฟูให้ก้าวเดินต่อไปด้วยเมล็ดพันธุ์อันเป็นมงคลยิ่ง จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดโดยเฉพาะในภาคกลางยังคงลุกลามขยายวงกว้างนะคะและล่าสุดมีข่าวว่ามีผู้จมน้ำเสียชีวิตอย่างต่อเนื่องโดยเขื่อนเจ้าพระยาได้ปรับการระบายน้ำค่ะตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าปรับมาในอัตรา 1,600 1,700 นะคะจนมาวันนี้ 1,950 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะอย่างตำบลบ้านกระทุ่มอำเภอเสนาระดับน้ำสูงประมาณ 30 เซนติเมตรชาวบ้านก็คือต้องลุยน้ำเข้าไปในบ้านทำให้หลายคนเริ่มมีอาการน้ำกัดเท้านะคะบางคนก็ต้องขนย้ายทรัพย์สินแล้วก็สัตว์เลี้ยงขึ้นมาอยู่บนถนนแบบนี้แทนค่ะเนื่องจากว่าบ้านถูกน้ำท่วมหมดแล้วต้องมากางเต็นท์อาศัยชั่วคราวนะคะ
มันก็ลำบากทุกอย่างมันจะทำอะไรมันก็เอื้ออาไปหมดนะหุงหามันก็ลำบาก
อืม
เดินเหินมันก็ลำบากไปหมด
ตอนนี้ที่บ้านคือต้อง หนุน
ต้องหนุนครับหนุนประมาณเม็ดนึงเนี่ย
อืม อืม
ครับ
ก็คือหนุนวันต่อวันเลยไหม
ครับบางเราต้องดูเลยแล้วเนี่ยคาบน้ำประมาณนี้เลยนะถ้าท่วมเต็มที่เนี่ย
ค่ะอ๋อ
นี่ผมจะพ้นไม่พ้นไม่รู้ว่าถ้าแบบปี54 65อะไรเงี้ย
ท่วมทุกปีไหม
ทุกปีเลยครับ
คือพื้นที่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้องบอกว่าน้ำท่วมหนักโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะอย่างบ้านแถวนั้นปกติแล้วเขาก็จะยกสูงกันแต่ว่าพอมีการระบายน้ำขึ้นมาแบบนี้มันก็เลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะบางคนบอกว่าก็ท่วมแบบนี้ทุกปีแต่ก็ยังไม่ชินแล้วก็ข้าวของเสียหายกันทุกปีด้วยยังไงก็อยากให้ประชาชนติดตามเพจกรมชลประทานนะคะเพราะว่าในทุกวันเขาจะมีการแจ้งเตือนว่าวันนี้จะมีการระบายน้ำเท่าไหร่จะได้เตรียมรับมือกันด้วยนะ ไปดูที่จังหวัดชัยภูมิกันบ้างค่ะคุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์สลดนักเรียนอายุ 14 ปี